สวัสดีครับ เต่าภูเขา Channel ครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆ มากันที่เสาสะดือเมืองหรือศาลหลักเมืองของจังหวัดเชียงรายครับ เสาสะดือเมืองแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระยามังรายมหาราชผู้ทรงสร้างเมืองเชียงราย เนื่องในวโรกาสเฉลิมฉลองการสร้างเมืองเชียงรายครบ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปี โดยมีนายอารามเอี่ยมอรุณผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในขณะนั้นเป็นแม่งานในการก่อสร้าง ลักษณะรูปแบบของเสาสะดือเมืองเชียงรายได้ยึดถือรูปแบบของเสาบ้านของชาวไทลื้อ ซึ่งมีถิ่นฐานอยู่ที่อำเภอเทิง อำเภอเชียงของ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ซึ่งปกติเสาใจกลางบ้านจะสร้างด้วยไม้ แต่เสาสะดือเมืองของจังหวัดเชียงรายสร้างด้วยหินชั้นดีจากจังหวัดตาก และช่างฝีมือชั้นเลิศจากจังหวัดพะเยา ด้วยเหตุผลเพื่อความคงทนถาวรครับ เสาสะดือเมืองเชียงรายตั้งอยู่ที่ยอดดอยจอมทอง ซึ่งตามประวัติศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่าเจ้าพญามังรายทรงเสด็จตามหาช้างของพระองค์ซึ่งหนีเตลิดมา เมื่อพระองค์เสด็จมาถึงจุดนี้ทรงได้เห็นว่ามีชัยภูมิที่เหมาะสมเหมาะแก่การสร้างเมือง จึงได้ให้สร้างเมืองเชียงรายขึ้นมา เสาสะดือเมืองเชียงรายได้สร้างในรูปแบบศิลปะของขอมแบบพนมบาแกง โดยยึดถือรูปแบบของจักรวาล หันหน้าไปสู่ทิศตะวันออก ด้านหลังเป็นคูน้ำ สร้างแบบยกระดับมีทั้งหมด หก ชั้น ซึ่งเปรียบเหมือนสวรรค์ทั้ง หก ชั้น มีเสาบริวารล้อมรอบทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ต้น ขนาดของเสาสะดือเมือง มีความใหญ่เท่ากับ ห้ากำพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และความสูงสูงเท่ากับพระวรกายของพระองค์ บริเวณใกล้เคียงเสาสะดือเมืองคือวัดพระธาตุจอมทอง ซึ่งมีพระธาตุจอมทองประดิษฐานอยู่นะครับ ทางด้านขวามือของทางขึ้นสะดือเมืองมีกรุขนาดย่อมอยู่นะครับ ทางด้านขวามือ ซึ่งเก็บเอาหลักฐานทางวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงรายไว้ และจะถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเมื่ออายุครบ หนึ่งร้อย ปีในปี พศสองพันหกร้อยสี่สิบสี่ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเต่าภูเขา Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ